สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องริมหน้าต่างนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องอัปเดต ช่วงนี้มันเป็นงาน Mobile Expo นะครับ จัดที่ไบเทค บางนานะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ 1 แล้วก็วันสุดท้ายพรุ่งนี้วันที่ 4 นะครับ ก็ เป็นเรื่องฤกษ์งามยามดีสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ที่เป็น mobile ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะนะครับ แล้ว ของทางช่องริมหน้าต่างเองก็มีเรื่องต้องเสียตังค์อีกเหมือนกันนะครับ ก็หลายคนอาจจะรอไอ้นี่อยู่นะครับ ก็คือ iPad เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูก่อน iPad Gen 8 นะครับ ตัว 128 ถ้าใครที่รอไม่ไหว หรือว่าไม่ได้จองไว้หรือยังไง ถ้าอยากได้เครื่องเลยนะ ไปที่งานนะครับ แล้วก็ มันมีอยู่บูธหนึ่งนะครับของสตูดิโอหมายเลข 7 เนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถซื้อแล้วก็ได้เครื่องเลย แต่สีเนี่ยต้องไปลุ้นเอาว่ามันจะเหลือให้เพื่อนๆสีอะไรนะครับ ตอนที่ของเราไปก็จะเหลือแค่ตัวสีที่มันเป็นสีดำกับสีทองอะนะครับ ตัวสีเทาเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เครื่องมาเลยนะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ความจุที่มันเป็น 32 กับ 128 นะครับ ก็ครบเลย คราวนี้ ไอ้เรื่องสเปคเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นชิป A12 ตัวใหม่ นะครับ ก็เป็นจากเดิมที่มันใช้ A10 นะใน Gen 7 แล้วก็ขยับมาใช้ A12 นะครับ เรื่องสเปคมีช่องทำเยอะแยะและรีวิวและแต่เนี้ยเป็นกล่องที่ได้มาจากในงานนะครับ แล้วก็เป็นของที่ขายจริงในบ้านเรานะครับ แต่เป็นรุ่น Wi-Fi นะ แต่ใครที่อยากได้รุ่นที่มันเป็น cellular นะครับ ใส่ซิมได้อะก็ต้องรออีกเป็นช่วงปลายเดือนหรือกลางเดือน ก็ต้องไปเดินดูเอานะครับ แล้วก็ บางร้านบอกว่าของเข้าวันที่ 6สำหรับรุ่น Wi-Fi ไป ลงจองไว้ได้นะครับ แต่ในงานเนี่ย ถ้าจะเอาของเลยมีเลยก็ที่นี่เลยครับสตูดิโอหมายเลข 7 คราวนี้เรา ตอนที่อยู่ในงานเราเปิดเช็คเครื่องกันแล้ว แต่จะมาเปิดให้ดูว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับแบบรุ่นที่ขายในบ้านเราจริงๆนะ ว่าซื้อจริงบ้านเราเนี่ยมันได้อะไรในกล่องนะครับ คราวนี้ มาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเค คราวนี้ในกล่องเนี่ย จริงก็พลาสติกเขาก็กรีดปกตินะ เรามาเอาออก ไม่ได้เป็นลูกค้าของ Apple นานมากแล้วนะ นี่ก็เอามาตัดงานด้วยนะครับ แล้วก็เอามา ทำหลายอย่างด้วย เห็นว่าเป็น ช่วงเปลี่ยนเจนใหม่นะ เปลี่ยนชิปเซ็ตที่มีนัยยะสำคัญ กล่องก็สวยงามตามท้องเรื่อง เปิดขึ้นมาก็จะเห็นเครื่องนะครับ เครื่องก็น้ำหนักดีนะ หนักเบา นะครับ แล้วก็มีตัวที่ Connect Keyboard ได้นะครับ พวก Smart Cover Keyboard ได้ ก็เป็น Lightning Type นะครับลำโพงแล้วก็มีเป็น Lightning Type นะครับ ด้านหลัง ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม Home มีนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก 3.5 มีนะครับ 3.5 นะส่วนสเปคกล้องหน้าหลังเนี่ยหาดูได้มีเยอะเลยนะครับที่เขาทำไว้คราวนี้ในนี้ คู่มือ ซึ่งเราก็อ่านกันเป็นประจำ <laughs> มีคนชอบพูดนะครับ ในนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์คู่มือมีนะครับ อะแดปเตอร์ Type C นะครับเป็น Type C 20 วัตต์นะครับ ก็ตรงตามที่หลายช่องเขารีวิวนะครับ แล้วก็สาย เป็น ปลาย Lightning นะครับแล้วก็เป็น Type C นะครับ Type C to Lightning นะครับ ผมมีปัญหาแน่นอนเพราะว่า power bank ที่ผมใช้อยู่ประจำ มันเป็น Type A นะไม่มีพอร์ตที่ออกเป็น Type C เลยอันนี้ก็ต้องเดือดร้อนอีก นะครับแต่ว่า นี่ครับของก็มีประมาณนี้ ข้างล่างคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มีปะไม่มีหรอก นะครับก็มีอะแดปเตอร์มี Type C to Lightning นะครับแล้วก็ คู่มือนะครับ จริงอ่านได้นะ เดี๋ยวเราจะอ่านกันนะครับ แล้วก็เครื่อง นะครับ นี่ก็จะเปิดกล่องให้ดูสั้นๆนะแต่ว่าเรื่องการใช้งานเรื่อง รายละเอียดเนี่ย มีช่องที่ทำละเอียดได้ดีมากๆหลายๆช่องนะครับไปหาดูได้แล้วแต่ว่า คลิปนี้เราก็จะบอกว่าถ้าอยากได้เครื่องรอไม่ไหว แล้วไม่ได้ต้องการรุ่นที่มันใส่ซิมอ่ะเป็น Wi-Fi ใช้ ก็ ไปได้เลยนะครับ Mobile Expo ไบเทค บางนานะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วในงานมีโปร บัตรเครดิตเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีตั้งแต่ 0% แล้วก็ หลายๆเดือนหลายๆค่ายโปรดีๆเยอะเลยครับแล้วก็ น้ำหนักดีครับขนาดกำลังดีน้ำหนักดี วันนี้ ไปกินข้าวก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ